เมนูโปรดจ้าเย็นนี้ นี่ หน่อไม้ฝรั่งซุป วันนี้ทานอาหารฝรั่งนะจ๊ะ ดูนี่ หน่อไม้ฝรั่งซุป อืม แล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไป นี่เลยจ้า เพิ่มความอร่อยจ้า เพิ่มความอร่อย นี่เลยจ้า อันนี้ของคุณผู้หญิงนะคะ ถ้วยเล็กค่ะ อันนั้นของคุณผู้ชายนะคะ ถ้วยใหญ่ มันน่ากินมากเลยอ่ะ อืม ดู ฉ่ำๆ นี่ ใส่ฮัมบลุกด้วย อืม